เจ้าบันก็มีเมฆค้าสาวค้าขายได้มาวางแสดงขายเครื่องผลิตภัณฑ์หัตถกรรมท้องทิ้นสิ่งที่ว่าเกียรติสลักนั้นเป็นเรื่องนวนิยายลำเกียนซึ่งว่าเป็นนวนิยายของบรรดาประเทศอาเซียน เียงดาวสิพาทานเข้าไปสมพระธาตุหลวงเบียงจัน์ทอยู่ในอยู่ในฮันเลนเนาะแล้วก็สิได้ว่าประวัติของพระธาตุหลวงความเป็นมา สำหรับพระธาตุน,น้อยที่ว่าเห็นอยู่นั่น,นตัวนั้นก็เป็นพระธาตุจำลองของพระธาตุหลวงในอตอนสร้างตั้งใหม่ๆซึ่งที่เสียงดาวได้เวาไปแล้วเป็นสร้างตั้งขึ้นในปีกรรมของของ,ของหินเนาะอันนี้ก็เป็นศิวลึงาะซึ่งว่าเป็นศิลปะสมัยคอมในศตวรรษที่12 12ขึ้นไปเนาะหมายความว่า12ขึ้นไปฮอดสรวัทีหซึ่งพระทหูปเหล่านี้ก็ม่นพระทหูปอ่ทองสําลิเก็เป็นสตาปัตปยกรรมปติมกรรมอของอาณาจักรร้านสร้างซึ่งว่าสร้างขึ้นในสบายดีท่านผู้สมทุกท่านพ่อม่พี่น้องทุกๆคน พบกับเสียงดาวเชียงดาวชแนลเมื่อนี้เสียงดาวอยู่ที่ประตูใสหรือว่าในเมือก่อนเอื่นอนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่ใจกลางนาครหลวงเวียงจันท์ซึ่งปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นส่วนสาธารณะนะสำหรับสาวนาครเวียงจันทร์แล็สาวตามประเทศมาท่องเที่ยวแล้วกักผ่อนยนต์อารมณ์สำหรับ อ,อนุสาลวรีหรือว่าประตูใส่ก็สร้างตั้งขึ้นในพันเโดยทานธรรมสยสิทธ์เสนาซึ่งว่าต้นแบบของมันก็ไม่ได้มาจากแบบอาร์เดทริมของอประเทศฝรั่งเศสหรือว่าประ,ประตูใส่แห่งเมืองฝรั่งเศส ประตูใสแห่งนี้ในเมือกกอรเอื่นว่าอนุสาวรีย์เพราะว่าเป็นอนุสาวรีย์ของของอาณาจักรในประเทศลาวในเมือกกอรซึ่งในในช่วงปีสองพันก็ได้มาเปลี่ยนเป็นประตูใสเพราะว่าประตูใสแห่งดังกล่าวนี้มันเป็นบอนอันเต่าโหมของผระสวนลาวในปีเศสามสิงหาพันเก้็หซึ่งนำไปสู่การปลดปล่อย ประเทศลาวใน,านปีพันเการ้อยเจ็ก็คือวันที่สองธันว่าเจ้าเสียงดาวสิภาทานยางขึ้นไปอจอมถึงประตูใสเพื่อไปเที่ยวสมเบิงวิวแล้วก็ทิว อ,อยู่ออมเอมนครคนวมอีกจันเนาะเจ้าวันนี้เราสียางขึ้นไปถึงออนุสาวรีย์ือือว่าประตูใสแห่งนี้เนะา,นานนปะปัจจุบันนี้ก็มีทั้งสาว ตางประเทศนักท่องเที่ยวตามประเทศโดยเฉพาะอ่านักท่องเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านก็ได้มาท่องเที่ยวจํานวนหลายแต่ละมือเนาะจากที่ว่าประเทศเราเปิดประเทศในต้นเดือนห้าที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของนครหลวงวิจเนาร์สำหรับประตูใส่นี่ถ้าว่าผู้ใดโบได้มาประตูใส่นี่ก็ถือว่าพลาดย่างหลวงรายเนาะ ปัจจุบันก็มีเม่ค่าสาวค่าคายได้มาวางแสดงคายเครื่องผลิตภัณฑ์หัตถกรรมทองทิ้นของตนเองเนาะยูทีกับดูแส่สิ่งที่ว่าเกียร์สลักนั้นมันเป็นเรื่องนวนิยายลำเกียริ ซึ่งว่าเป็นนวานิยยของอบรรดาประเทศอาเซียนโอเคเฮาจะได้ขึ้นไปข้างเทิงเนาะเอาไปบึงสมวิวของคนครราชสีมอเจ้า เอาเพื่อนไม่ขึ้นวาท่านผสมที่เคารพตอนนี้อังสาวารรีหรือว่าประตูใส่เพื่นอนยังบวทันให้เปิดบริการให้ขึ้นไปสั้นถึงเนาะเพราะว่าเพื่อนได้ปิดประปุ่งวัดสนกันเลยว่าชิได้ทายเก่ทางลางนี่แล้วก็เสียงเราจะพาท่านไป ส่มพระธาตุหลวงวิงจันทร์ซึ่งเปลี่ยนพระธาตุมิ่งควันของสาวลาวทั่วประเทศเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นลาวสัญลักษณ์ของคนลาวเป็นตัวแทนของศาสนาพุทธทั่วประเทศเลาวเนาะฉะนั้นเฮาสิไปธาตุหลวงด้อท่านส้ชมสวัสดีท่านส้ชมที่เคารพ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะเมือนี้เสียงดาวก็มาฮอดทีพระธาตุหลวงนครลงมีจันเป็นที่เรยบร้อยแล้วคือที่ว่าเอาได้หู้กันพระธาตุลงวิจันก็เป็นพระธาตุมิ่งขวัญของชาวพุทธของชาวลาวทั่วประเทศและการชาวลาวที่อยู่ต่างประเทศถือว่าก็เป็นพระธาตุเก่าแก่พระธาตุหนึ่งของประเทศลาวเป็นสัญลักษณ ของความเป็นลาวเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวฉะนั้นเสียงดาวสิพาทานเข้าไปสมพระธาตุหลวงเวียงจังนทร์อยู่ใน,ยนอยู่ในฮันเลนอะแล้วก็สิได้ว่าประวัติของพระธาตุหลวงความเป็นมาของพระธาตุหลวงลคนครหลวงเวียงจังนทร์แห่งนี้อันนี้ก็ออมแอม พระธาตุหลวงก็จะมีวัดจะมีสองวัดก็คือวัดวัดธาตุหลวงใต้เป็นตัวนี้เนาะเราอยู่ทางนี้ก็เป็นวัดธาตุหลวงเหนือสองวัดดังกล่าวก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของสาวพุทธทั่วประเทศซึ่งที่ว่าเขาได้เห็นอยอดดังกล่าวาก็กเป็นหอธรรมสภาซึ่งว่าเป็นสภาของพระสงฆ์ลาว ซึ่งแต่ละปีพันก็จะได้มีการประชุมสภาของสงฆ์จเจ้าธรรมส่วนหักเข้าไปสมทางในเลยเด้อ่านผู้วม เ้าสมแล้วก็เวลาเปืดอติดพระธาตุหลวงขอนวิจันทร์เอาน้ำเปเอาหนาเนียวหน้าสงูปเ,เอาน้ำเีนนะเดียวน้ำเนี่ยาปอ่ะยเอา้าจัานทนรนสิบปีเนี่ย คนลา่นเลาเพื่อนคนใจนาาจะท่านผู้ชมอันนี้ก็มันอยู่ในพระธาตุหลวง สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพอันนี้ก็ะเมนพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนาะตามนิทานอุลังกธาตุเนาะพระธาตุหลวงเวียงจันทร์มันสร้างตั้งขึ้นข้างทําอิฐในปีพุทธศักราช2ร3 6หรือกรคศ307ปีสร้างโดยพระเจ้าจันทบ,บุรีประสิทธิศักดิ์หรือพระเจ้าบุรีจันทร์อวยรวยพร้อมพระอรหันต์หองค์ที่ ไปศึกษาอยู่ประเทศอินเดียแล้วก็นำเอาอาัฐิของพระพุทธเจ้ามาปฏิสถานไว้พระาธาตุแห่งนี้จนมาถึงปี1566เมื่อพระเจ้าสยาเสถาธิราชท่วามีหูปันอยู่ต้นเดินพระาธาตุหลวงแห่งนี้เนาะ <c oughs> ก็ได้ย้ายจากลัสธานีของอาณาจักรล้านสางปีนั้นมาที่ แยกหลวงพระบางมาทีนคนรลวมยงจันทร์แล้วก็ได้สร้างพระธาตุองค์ใหญ่คือองค์ที่ว่าเฮาเห็นปัจจุบันนี้ทับพระธาตุองค์น้อยที่ว่าสร้างตั้งในธรรมอิทถึงเป็นองค์น้อยเนาะจะน้อยเชิงดาวที่พทาท่านไปบึงธาตุจำลองของพระธาตุที่สร้างตั้งขึ้นธรรมอิฐถึงว่าเป็นพระธาตุน้อยเนาะ อันนี้เขาเอ่ว่ากรมมาเรียนเนาะกรมมาเรียนก็เป็นสร้างเพื่อเป็นบอน่อนที่พักหรือว่าพักพรของสาวพุทธหรือว่าพระสงฆ์ที่ว่าเพิ่นได้มาเหตุบุญหรือว่ามา,วาม่วมงานบุญพระธาตุหลวงแห่งนี้ในเมื่อก่อนงานบุญพระธาตุหลวงถือว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการเนาะ เสว่าได้จัดขึ้นเจ็ดมือเจ็ดคืนโดยเ่ิน,นบรรดาหัวเมืองต่างๆในสมัยอาณาจาักรล้านซางนี่เข้ามาห่วมแต่ก่อนเพิ่นจะมาหวม่วมเี่ก็เป็นต้องได้ใช้เดินทางเวลาหลายมือหลายเดือนเนาะเพื่อจะมาฮอน,นี่เพราะว่าส่วนใหญจะได้เดินทางโดยซ้างโดยมา้ามาฉะนั้นก็เพื่นมาฮอน,นี่เพิ่นก็จะมาพักพอนี่สําหรับพาส่งองค์ข้าเจ้าแลวก็บรรดาพญาที คเมืองต่างๆครันอันนี้คืออ็นกลมมาเรียนนะในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการจัดพิธีสริมยสรองบุญพระธาตุหลวงคือกันก็ได้จัดขึ้นเจ็ดมื้อเจ็ดคืนคือกัน่งงานก็จะมีกิจกรรมหลายๆต่างๆมีงานทางาพุทธศาสนาแลือก็งานเผยเพรศินธรรมงานวางแสดงสินค้าต่างๆเนาะสนันเพนก็จัดขึ้นใน ส่วงเดือนสิบอทของทุกๆปีสำหรับบุญนำมัสการพระธาตุดวงนครลงิงจันท์ สำหรับพระธาตุน,น้อยที่ว่าเห็นอยู่นั่นเป็นตัวนั้นก็เป็นพระธาตุจำลองของพระธาตุหลวงในอตอนสร้างตั้งใหม่ๆซึ่งที่เสียงดาวได้เว้าไปแเล้วให้เป็นสร้างตั้งขึ้นในปีพ,พศ2366ซึ่งว่าตอนนั้นก็จะเป็นพระธาตุองค์น้อยแบบนี้เนาะตัวน,นั้นเป็นตัวอย่างของพระธาตุเดิม อันนี้ก็เป็นหูภาพจำลองหรือว่าภาพแต้มในงานเทศกาลบุญนมำักการพระธาตุหลวงแห่งนี้เนาะก็มีจะมีกิจกรรมต่างๆเป็นกิจกรรมกีฬาเพื่นเมืองอันนี้มีมีการแห่พระธาตุเพิ่งเนาะจากวัดสีเมืองมาสู่พระธาตุหลวงใน เมื่อสุดท้ายของบุญนมันสก,การพระธาตุหลวงก็จะมีกะงานเหตุงานดังกล่าวอันนี้ก็เป็นบนหวางแสดงหูภาพของพระธาตุหลวงเป็นภาพแต้มเนาะ อันนี่ก็คือภาพเดิมหรือว่า,าเป็นรูปเดิมของพระธาตุนครหลวงวิงจันทร์ในก่อนสร้างตั้งขึ้นทำอิฐแล้วก็จนฮอตปีพันกรอเออพันหก็จึงได้มาสร้างตัวใหญ่นิทัพตองค์น้อยนี่เนาะฉะนั้นตัวใหญ่นี่ก็เป็นคือได้เว้าไปก่อนนี้แนละ้วมันสร้างตั้งขึ้นโดย พระเจ้าสยามเสด็จหาทิราชทิวายายราชถานีของอาณาจักรล้านสร้างแจ้งลวงพระบางมาอยู่นครนลงเวียงจันทร์ก็ได้มาสร้างตัวพระธาตุใหญ่อ่าองค์ใหญ่นี่อ่าปกองค์น้อยอันนี้เป็นอ่าหูพระธาตุอ่านครลงเวียงจันทร์ที่ถือปุ่นในอ่าสัตว์วัตถีศิษย์สามศิษสีส่เนาะโดยพวกฮอ ที่มาปูนสดมอวัตถุมีคาอยู่ที่นครลุงจันน์ I mean, อเมนพระธาตุนครหลวงในสมัยฝรั่งที่ว่าเพิ่นได้บุรณะะปฏิสังขรณ์พระธาตุหลวง ถ้าลวงกระทึกทำลายหลายครั้งเนาะกระทึกปฏิสังขรณ์คืนไม่ัด้ดยที่ว่าเป็นพวกโจรพวกอันนั้นที่ว่าได้มาปุ้นเอาสะดมเอาวัตถุมีคาในส่วงประวัดที่17-18หรือว่า1700-1800กว่าเนาะก็ ตัวนี้เป็นหูปาการก่อสร้างพระธาตุธาตุหลวงโตองค์นี้เหรอพันห้าร้อยหกสิบหกโดยการน,นำพาของพระเจ้าสยามเสด็จหาธิราชอันนี้เป็นหูเต็มเนาะ อันนี้เป็นหูพ,พยาบริจันทประสิทธิศักดิ์หรือพยาบริจันท์อวยรวยที่นำพาสร้างพระธาตุหลวงเบียงจันท์ในข้างทําอิฐในปีพศ232236 23หรือหรือก่อนคศ307ปีโดย มกับพระสงพระอรหันต์ห้าองค์ที่ว่ามาจากประเทศอินเดียนะเพื่อนได้นำเอา,อาพุทธธนิกธา,าตุของพุทธเจ้ามาอยู่บรรจุอยู่ในพระธาตุดังกล่าวนี้ด้วยอันนี้เมนปฏิมากรรมหินที่ว่าขุดคนได้จาก อยู่อมเอมอตัวเมืองนครลงจันร์จากการก่อสร้างนครลงจันเนาะก็จะมีปฏิมาก,กรรมของของหินเนาะอันนี้ก็เป็นศิวลึงาะซึ่งว่าเป็นศิลปะสมัยคอมในศตวรรษที่12 สิบสองขึ้นไปเนอะหมายความว่าสิบสองขึ้นไปหอดสระทีหกซึ่งอาณาเขตแห่งนี้ก็เคยเป็นอาณาจักรของขอมหรือว่าาแม่ฉะนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค้นพบอยู่ในอ,อมแอมนะคนราวิจันนก็เป็นเอกลักษณ์ของขอมคือว่าอาณาจักรขอมนี่ก็เป็นที่ว่าอาณาจักรที่มีซื้อเสียงหรือนำในการแกะสลักหินเช่นว่า วัดภูจำปพสักหรือว่าอาพานมเป็นหรือว่าเมียงต่างๆเนาะตัวพระธาตุน้อยที่ว่าอมเอีมพระธาตุหลวงมันก็มีสามสสามธาตุเนาะสามบน่อยซึ่งเป็นตัวแทนของคำสอนของพุทธเจ้านั่นก็คือปรมีสามสิบธาตเนาะที่ว่าเพิ่น ได้ให anyway, ้สร้างเพื่อให้คนเหล่านี้ก้าวไปคารบุซาแล้วก็เอานำไปจัดตั้งปฏิัติประมีสามสิบทัศนนี่ก็เป็นคำสอนงพระเจ้าที่สอนให้คนเขามีสินธรรมมีมนุษยธรรมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแพ่บ่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็รักษาศิลให้เป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเฟื่อแผ่บ่หานโบคินคาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ยังเป็นหินศิลาจารึกแล้วก็พุทธหูปที่เป็นแกะสลักหินในกรสตรวรรษที่13ขึ้นเมือเนาะที่ว่าขุดคนในอมแอมนครเรามีจันจากการก่อสร้างตัวเมืองนครเรามีจัน ก็เนูทาหูปอทองสำริดเนาะก็เป็นสถาปัตปยกรรมปฏิมากรรมอของอาณาจักรล้านสร้างซึ่ง่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่13ซึ่งว่าในการสร้าง หรือว่ารอพุทธหูในสมัยนั้นก็สง่าก็จะเป็นทองสำริดเนาะก็ประกอบกับคำแน่โดยเฉพาะเป็นเสียนเนาะจะจะจะใส่ด้วยคำฉะนั้นก็จะมีให้บรรดาจโจนหรือว่าไม่ต่างๆได้มาลักเอาเสียนของพุทธหูนี้ออกไปจะ ทันนี้ก็เป็นประวัติพระธาตุหลวงนครเมิจันทร์ก็บกรรดาก้าที่ว่าอ,าอยู่พระหลวงพระธาตุหลวงนครนมิจันที่ว่าเสียงดาวได้พาทุกท่านมาเที่ยวมาสมก็บวันนี้ก็ถือว่าได้สิ้นสุดลงก็ขอบอกขอบใจทุกท่านที่ติดตามสมเสียงดาวเ,าเสียงดาวชแน,นลมาตลอดก็ขโค ให้ทุกทานจงมีอายุวันนาสุขพะละแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ส,ส่งองเสียงดาวไปเดอเดอท่านผู้สมทุกทุกทานสำรับมืนน้อนี้ขอขอบใจสบายดี